จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาระดับแนวหน้าของประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยถือกำเนิดจากโรงเรียนสำหรับฝึกหัดวิชาข้าราชการฝ่ายพลเรือน แล้วต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนมหาดเล็ก พอถึงสมัยรัชกาลที่ 6 พระองค์ก็ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสานต่อจากพระราชบิดาที่ต้องการจะให้สยามมีมหาวิทยาลัยขึ้น เพื่อเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของเยาวชน ตั้งแต่บุตรหลานของเจ้าคุณลูกท่านหลานเธอ จนถึงรากหญ้าประชาชน จนในที่สุดพระองค์ก็ได้ทรงโปรดให้ตั้งโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้น เป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันที่ 26 มีนาคม 2459 และได้เริ่มสอนในหลักสูตรปริญญาตรีเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในทุกปีจะมีการจัดแข่งขันงานฟุตบอลประเพณีสานสัมพันธ์ขึ้นระหว่างจุฬาและธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากผู้ชมเป็นอย่างมากในทุกครั้งที่จัดขึ้น ซึ่งได้จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2477 โดยสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ปรากฏให้เห็นในทุกปีก็คือ ขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวและตราธรรมจักร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยทั้งสองสถาบัน ซึ่งในแต่ละปีนั้นแต่ละสถาบันก็จะจัดขบวนอัญเชิญได้สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียว การอัญเชิญตราสัญลักษณ์เข้ามาในสนามแข่งขันนั้น ก็เปรียบเสมือนการเปิดงาน ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีการอัญเชิญตราพระเกี้ยว ทางธรรมศาสตร์ก็จะต้องมีตราธรรมจักรตราสัญลักษณ์ดังกล่าว เปรียบดังทุกสิ่งที่เป็นสถานศึกษาแห่งนั้น จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องอัญเชิญเข้ามาในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
สำหรับพระเกี้ยวเป็นศิราภรณ์ประดับพระเกศาหรือพระเศียรของพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ ส่วนคำว่าเกี้ยวนั้นถ้าเป็นคำนามก็แปลว่าเครื่องประดับศีรษะหรือเครื่องสวมจุกถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าผูกรัดหรือพันนั่นเอง
พระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ที่ชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง สืบเนื่องจากชื่อของมหาวิทยาลัยก็ได้รับพระราชทานมาจากล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 เพื่อเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ในส่วนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การอัญเชิญตราพระเกี้ยวเปรียบเสมือนการอัญเชิญพระพุทธเจ้าหลวงทั้งสองพระองค์ คือรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดมหาวิทยาลัยเข้ามาในงาน ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักกีฬาและเหล่ากองเชียร์ ดังประโยคที่ดังก้องอยู่ในใจชาวจุฬาทุกคนว่า สีชมพูจักอยู่ในกายเจ้า พระเกี้ยวเกล้าจักอยู่เป็นคู่ขวัญ ในความเป็นจริงแล้ว นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกคน มีฐานะเป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยว เนื่องจากเป็นผู้ใช้พระเกี้ยวเป็นตราสัญลักษณ์ประจำสถาบันการศึกษาอยู่แล้ว แต่ในงานฟุตบอลประเพณีนี้ ไม่สามารถให้นิสิตจุฬาทุกคนอัญเชิญพระเกี้ยวได้ทั้งหมด ตลอดจนมีความรู้เกี่ยวกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีความรู้รอบเหมาะสมกับการเป็นตัวแทนนิสิตจุฬา ซึ่งนิสิตจุฬาที่ทำหน้าที่อัญเชิญพระเกี้ยวนี้ ก็ได้ถือว่าเป็นภาพลักษณ์อันสำคัญของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วย ย้อนกลับไปในสมัยก่อน จำนวนของผู้อัญเชิญพระเกี้ยวมีตั้งแต่นิสิตผู้หญิงคนเดียว นิสิต2คน นิสิตหญิงชาย2คู่ มาถึงปัจจุบันนิสิตหญิงชายเพียงคู่เดียว บางปีก็คัดเลือกจากตัวแทนของคณะ มีการสัมภาษณ์จากอาจารย์ผู้สอน ซึ่งก็รู้ได้ในวันนั้นเลยว่า ใครจะได้เป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยว และในบางปีการคัดเลือกก็คัดเลือกจากนางนพมาศ ซึ่งในสมัยก่อนเรียกว่าดาวจุฬา จนมาภายหลังการคัดเลือกผู้อัญเชิญพระเกี้ยว ก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ส่วนพระเกี้ยวองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่หอประวัติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตึกจักรพงษ์ก็เป็นพระเกี้ยวซึ่งมหาวิทยาลัยได้รับพระบรมราชานุญาตจากในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อมาสร้างจำลองไว้จากพระเกี้ยวจริง ที่ประดิษฐานอยู่ในพระคลังมหาสมบัติในพระบรมมหาราชวัง และได้พระราชทานแก่มหาวิทยาลัยต่อหน้าประชาคมจุฬาในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2531 เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2532 ถือได้ว่าพิธีอัญเชิญพระเกี้ยวเป็นการแสดงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของม.จุฬาที่ต้องการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงทั้งสองพระองค์ที่ได้ทรงก่อกำเนิดสถาบันการศึกษาแห่งนี้ขึ้น และเป็นการเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมที่นิสิตจุฬารวมไปถึงคณาจารย์ทุกท่านต่างให้ความเคารพและหากมองให้ลึกลงไปจะเห็นถึงความสามัคคีกลมเกลียว ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของนิสิตในรั้วจุฬาที่ต่างก็ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ เพื่อที่จะให้ผลงานออกมาเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาสาธารณชนได้ดีที่สุด ให้สมกับเป็นนิสิตแห่งสถาบันอันทรงเกียรติของประเทศไทย เพราะหากไม่ร่วมใจกันทำแล้ว ภาพของความงดงามเหล่านี้ก็คงไม่เกิดขึ้นเป็นแน่